5 สาวจาก 5 จังหวัดนี้แหละครับผมที่ฉายแววความเป็น Grand T-Pop มากที่สุด จะมีจังหวัดไหนบ้างมาเดี๋ยวนี้เต๋าจะเล่าให้ฟังครับ ล่าสุดนะครับผม Miss Grand Thailand 2024 นะครับผมผู้เข้าประกวดเนี่ยก็ได้ทำการออดิชั่น Grand T-Pop กันในวันนี้นะครับผมโดยสาวงามแต่ละคนเนี่ยก็แสดงความสามารถในความเป็น T-Pop ของตัวเองเนี่ยออกมาได้เต็มกำลังความสามารถมากๆครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมคณะกรรมการแต่ละคนเนี่ยโอ้โหก็บอกเลยนะครับผมว่าคัดเลือกกันอย่างดุเดือดมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบอสนวัตนะครับผมสปอนเซอร์นะครับทั้ง2สปอนเซอร์รวมไปถึงพี่อิงฟ้านะครับผมพี่สแน็คนะครับแล้วก็รวมไปถึงครูแบงค์นะครับผมที่จะคอยดูแลน้องๆเนี่ยในการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะไป train ที่เกาหลีครับซึ่งวันนี้บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานนะครับผมแต่สาวงามเนี่ยที่ทำให้เต๋ารู้สึกว่าโอ้โหนี่แหละคือ Grand T-Pop เป็น 5 สาวที่เต๋าบอกเลยว่าโดดเด่นออกมาแบบชัดเจนมากๆในการจะเป็น Grand T-Pop ในปีนี้ครับ จังหวัดแรกนะครับที่เต๋าบอกเลยว่าเต๋าชอบมากๆเลยนั่นก็คือโอลิฟนครพนมนะครับคนนี้บอกเลยว่าเสียงเนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์สูงมาก เสียงแล้วก็เทคนิคการร้องของเขานะครับผมบอกเลยว่าเฉพาะตัวสุดๆนะครับผมไม่ได้ฝึกฝนมานานจริงๆเนี่ยไม่สามารถทำได้อย่างนี้นะ การร้องเนี่ยบอกเลยว่าถ้า train ดีๆ ฝึกดีๆเนี่ยคือเป็น lead vocal ของทีมได้เลย เพราะว่าเสียงเนี่ยมีความเป็นดีว่าสูงมากๆ การเต้นก็ไม่ธรรมดานะครับผมสามารถฝึกฝนได้อีก แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ และลุคของเธอกับผมสั้นมันทำให้เธอดู fierce แล้วก็ดูแบบมีความ unique ในตัวเองมากๆ ชอบมากๆครับโอลิฟคนนี้เราบอกเลยว่าต้องอยู่ 1 ใน 5 ของ Grand T-Pop ครับ คนที่2นะครับที่เราชอบมากๆเลยนะครับผมนั่นก็คือเอมี่จากบุรีรัมย์นะครับโอ้โหเอมี่มีความเป็นแบบ international มากๆ การร้องของเธอในเพลง Toxic ทุกคนเห็นเลยเห็นไหมว่าชัดเจนมากๆ ทั้งการร้องต่างๆของเขาเนี่ยมีแบบบอกเลยว่า potential ในการร้องหรือว่าความสามารถในการร้องเนี่ยสูงมากๆ และเป็นคนที่เวลาร้องเพลงมีเสน่ห์มากๆ การ movement ของเขาเหมือนเข้าใจร่างกายของตัวเอง แล้วก็ทำให้เวลาดูเขาเนี่ยเพลินมากแบบโอ้โหไม่อยากจะละสายตาไปเลย เอมมี่คือดีมากๆครับทุกคนควรจะมีหนึ่งคนเนี่ยอยู่ในทีม เพราะว่าเพื่อที่จะทำให้วง Grand T-Pop ของเราเนี่ยมีความเป็น international ใช่ไหมทุกคนก็ควรที่จะมีคนที่มีบุคลิกเนี่ยที่มีความเป็น unique แบบนี้มีความเป็นinternational แบบนี้อยู่ในทีม ซึ่งเต๋ามองเลยว่าเอมมี่คือคนที่เหมาะสมครับ คนที่ 3 ที่เต๋าชอบมากๆเหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือนาข้าวมิสแกรนด์พะเยาครับ โอ้โห วันนี้โดดเด่นมาก คือบอกเลยว่าถ้าไม่มาทางสาย T-Pop จริงๆทำไม่ได้อย่างนี้นะ พูดถึงเรื่องลุคก่อนลุควันนี้บอกเลยว่าชัดเจนมีความเป็นเอเชียมากๆ อ่ะสองคนแรกคนแรกมีความเป็นไทยใช่ไหมโอลิฟมีความเป็นไทย เอมมี่มีความเป็น international มีความเป็นแบบว่าสากลใช่ไหมคนนี้นาข้าวมีความเป็นเอเชีย เปิดออกมาพูดภาษาจีน จบ ช่วงเอเชียเลยไหม2025เลยไหมส่งได้เลยไหมได้เลยและทักษะการร้องการเต้นคือไม่ธรรมดา การเต้นนะทุกคนเต้นได้ขนาดนั้นนะก็คือต้องผ่านการฝึกฝนมาแบบเยอะนะ เต้นแข็งแรงรู้จักการลงน้ำหนักนะครับ แล้วก็รู้จัก body ตัวเองในการเต้น แล้วบอกเลยว่าโอ้โหท่าแต่ท่าที่คือล็อกปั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 กคือเลิศเกิน บอกเลยว่านาข้าวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตหนึ่งที่น่าสนใจมากที่อยู่ใน Grand T-Pop ครับทุกคน โอ้โหเลิศ
Oh baby, get the microphone, put it on speaker.
และอีก 2 สาวนะครับผม ที่วันนี้ต่อให้คะแนนพอๆกันเลยนะครับผมนั่นก็คือจินนี่มิสแกรนด์สกลนคร แล้วก็เอมม่ามิสแกรนด์สตูลครับทุกคน 2 คนนี้เป็น 2 คนที่มีบุคลิกแล้วก็มีลุคที่คล้ายๆกัน แต่มีความเป็นไอดอลสูงมากๆ 2 คนนี้สามารถที่จะเป็น visual ของทีมได้เลยอะถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างเอมม่ากับ จินนี่นะครับผมจินนี่เนี่ยเขาจะมีความร้องและเต้นได้มากกว่าอ่ะแต่ก็ยังไม่ได้ดีนะอ่ะต้องพูดกันอย่างนี้ก็คือว่ายังไม่ได้ร้องเต้นดี แต่มี potential ในการที่จะอยู่ใน T-pop ได้ คือ 2 คนนี้ต้องอยู่เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าจะทำให้วง T-pop หรือว่าวง Grand T-pop วงเนี่ยมีความแบบดึงดูดน่าสนใจเพิ่มมากขึ้น เพราะ 2 คนนี้มีลุคที่เป็นไอดอลมากๆต้องฝึกฝนดีๆ
โอเคพี่ว่าต้องเรียนเยอะล่ะ
คิดว่าพี่แบงค์เอาไปฝึกฝนดีๆนะ
เรียนร้องเรียนเต้น
ให้เขาแบบเข้าที่เข้าทางนะสองคนนี้น่าสนใจมากเป็น visual ของทีมได้ มาพูดถึงเอมม่าเอมม่ามีความสวยแล้วก็น่ารักมาก คือมองยังไงก็คือไอดอลอะเนอะปะมองยังไงก็ดูออกว่าเป็นไอดอลแต่ร้องกับเต้นก็คือมาได้เลย อันนี้หน่อยก็แล้วกันในนิดหน่อยก็คือต้องฝึกฝนนะครับผมแล้วก็ให้เข้าที่เข้าทางระหว่างเจนนี่กับ เอมม่าเนี่ยเจนนี่อาจจะมีภาษีดีกว่าที่อาจจะร้องแล้วก็เต้นได้ดีกว่านิดนึงนะครับผมแต่2คนเนี่ยแต่บอกเลยว่าถ้าเอาไปฝึกดีๆนะ ฝึกดีๆนะครับทำให้เข้าที่เข้าทางนะโอ้โหเป็น visual ของทีมที่จะดึงดูดแฟนคลับได้เยอะมากๆเลย และต่อบอกเลยนะว่าถ้า 5 คนนี้ได้อยู่ใน Grand T-Pop นะบอกเลยว่าวงนี้ดัง International Fan เพียบ แล้วก็จะเป็นวงที่ Impact ในเรื่องการร้องการเต้นมี visual แล้วก็ครบองค์มากๆ สุดท้ายพี่ณวัฒน์เอากี่คน 5 คนหรือ 6 คนไม่รู้ ถ้า 5 คนก็ควรเป็น 5 คนนี้ ถ้า 6 คนอีก 1 คนก็เดี๋ยวไปดูเอาว่าเป็นใคร และสำหรับทุกคนครับชอบใครกันบ้างใน Grand T-Pop ครับ